สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2565 นะครับผมก็ขออนุญาตมาอัปเดต 2 เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับผมกับทางด้านของเศรษฐกิจนะครับเรื่องแรกนะครับผมก็จะเป็นเรื่องภาคต่อแล้วกันนะสำหรับนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งก็มีการขยาย 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูไทม์ไลน์กันนะว่าเริ่มเมื่อไหร่จองได้อย่างไรนะครับแล้วก็รายละเอียดในเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนในนี้เดี๋ยวมารับฟังรายละเอียดกันนะครับและเรื่องที่2นะครับผมก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันสำหรับหลายท่านต้องติดตามนะครับราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงการคลังนะเรื่องนะครับการกู้เงินจากรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ว่ามีรายละเอียดประมาณไหนอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็จับตามองเช่นเดียวกันนะครับ2เรื่องสำคัญวันนี้นะครับขออนุญาตเริ่มจากเรื่องแรกในส่วนของนะครับเรามาเช็คกันนิดนึงไทม์ไลน์เฟส4ส่วนต่อขยายนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มสิทธิ์เนี่ยในการใช้นะครับวันที่1กรกฎาคมนะครับก็เหลือไม่กี่วันละนะครับวันนี้ก็วันที่11มิถุนายนนะครับยังไงก็มาเตรียมพร้อมสำหรับใครที่วางแผนท่องเที่ยวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์และที่สำคัญเนี่ยนะครับในส่วนของการเปิดนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยนะมันก็จะเป็นการช่วยภาคธุรกิจหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับเราเที่ยวด้วยกันเฟส4ครับเปิดทำลายส่วนขยายเพิ่มเติม 1.5 ล้านสิทธิ์เริ่ม1กรกฎาคมนี้ลุ้นคลังเคาะต่อโครงการเฟส5เลยนะครับจำนวน 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับเอาละมาดูกันนิดนึงนะครับตามข้อมูลครับวันที่9มิถุนายนที่ผ่านมาครับนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่านะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดแผนระยะเวลาการเปิดให้ประชาชนเข้าใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส4ส่วนต่อขยายจำนวน 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เริ่มจากวันที่ 16 มิถุนายนนะครับก็จะมีการดำเนินการนะครับด้านเอกสารและนำเข้าระบบพร้อมปรับปรุงระบบต่างๆนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับเนื่องจากนะครับมีการกำหนดเงื่อนไขใหม่นะครับให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีการปรับปรุงนะณวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ในวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนสำหรับใครที่วางแผนนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะว่าท่านจะมีการท่องเที่ยวแบบใดวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ท่านเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็เปิดให้ท่านเนี่ยนะครับจองได้นะวันที่ 27 มิถุนายนนะครับแล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยจองโรงแรมที่พักวงเล็บควรหาข้อมูลไว้ก่อนนะครับว่าถ้าท่านไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยสามารถที่จะดูหรือจองในเรื่องของห้องพักตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็วันที่ 8 กรกฎาคมต่อเนื่องนะครับก็สามารถที่จะเริ่มเข้าพัก พร้อมนะครับผมนะเปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินอันนี้สำหรับใครที่จะต้องใช้นะครับเกี่ยวกับการที่เราขึ้นเครื่องบินนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินได้นะครับในวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับก็จะเป็นตั๋วที่จองแล้วก็ออกเดินทางได้ตั้งแต่นะครับวันที่ 3 กรกฎาคม 65 นั่นเองนะครับอันนี้ลองเช็คดูนะครับอันนี้ไล่ไทม์ไลน์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในส่วนของวันที่ 23 ตุลาคมนะครับอันนี้ก็จะเปิดจองโรงแรมวันสุดท้ายนะครับจริงๆก็ไล่มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ deadline ว่านะครับในวันสุดท้ายที่จะจองโรงแรมก็วันที่ 23 ตุลาคมนะครับวันที่ 31 ตุลาคมก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางและก็สิ้นสุดโครงการนะนี่ก็เป็นในสิ่งที่พวกเราควรทราบนะครับวันที่ 5 พฤศจิกายนครับก็จะลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินวันสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของใครที่นะใช้เครื่องบินในเรื่องของการเดินทางนะครับผมย้ำอีกครั้งนะ 5 พฤศจิกายนครับผมในส่วนของการลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินคืนวันสุดท้ายนะครับในส่วนของนะครับภาคขยายนี้เนี่ยเป็นการนำงบประมาณที่คงเหลือจากโครงการมาขยายสิทธิ์ต่อนะครับออกไปเป็นจำนวน 1.5 ล้านสิทธิ์อย่างไรก็ตามครับแผนงานดังกล่าวล่าช้าจากที่คาดการณ์นะครับจะเปิดให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปส่วนหนึ่งเกิดจากที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเริ่มมีการบังคับใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้ทางผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับต้องปรับปรุงข้อมูลแล้วก็ระบบให้สอดคล้องกับข้อกฎหมายดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำไมถึงนะครับมีการล่าช้ามานะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4นะครับได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับทุกท่านต้องรับทราบข้อมูลนะครับ อันแรกครับผมก็จะได้ส่วนลดค่าโรงแรมที่พัก 40% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืนนะทั้งนี้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนจำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน 10 ห้องหรือว่า 10 คืนรวมตลอดโครงการ 2 ล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็ได้รับส่วนลดค่าอาหารและค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว 600 บาทต่อห้องต่อคืนครับโดยผู้ร่วมโครงการจะได้รับคูปองหรือว่าท่องเที่ยววันละ 1 ครั้งนะครับหลังเวลา 17.00 น.ของวันเช็คอินนะฮะแล้วก็คูปองจะหมดอายุเวลา 23.59 น.ของวันเช็คเอาท์นะครับอันนี้ตรวจสอบดีๆสำหรับวิธีการใช้คูปองนั้นเนี่ยนะครับประชาชนจะชำระ 60% และรัฐบาลจะสนับสนุนอีก 40% ผ่านการตัดเงินจากคูปองนะครับต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนค่าเดินทางโดยเครื่องบินนะครับรวมตลอดทั้งโครงการเนี่ย 600,000 สิทธิ์นะครับโดยผู้เข้าร่วมโครงการมีสิทธิ์ในการได้รับเงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน2สิทธิ์ผู้โดยสารต่อ1ห้องโรงแรมที่จองนะครับอันนี้ก็เป็น2ส่วนลดนะครับแล้วก็1การสนับสนุนนะครับผมในเรื่องของการรับสิทธิ์ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส4นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะที่นำมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อได้เตรียมพร้อมวางแผนสำหรับใครที่จะมีช่วงจังหวะนะครับในเรื่องของการที่จะท่องเที่ยวในช่วงนั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะวันที่ 27 มิถุนายนนะครับก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียนนะครับสำหรับประชาชนที่ต้องการใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันตัวนี้นะครับผมมีในเรื่องของสิทธิ์นะครับจำนวนอยู่ที่ 1.5 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่มีการปรับปรุงนะครับผมให้สอดคล้องกับพรบคุ้มครองนะครับข้อมูลส่วนบุคคลนะก็เขาก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 นี่แหละนะสัปดาห์หน้าเขาก็จะเริ่มมีการปรับปรุงในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ระบบข้อมูลต่างๆให้มันสอดคล้องนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้ง 27 มิถุนายนนะครับเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนวันแรกนะครับแล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมเปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะจองโรงแรมที่พักได้เขาแนะนำให้ท่านเนี่ยหาข้อมูลก่อนเลยนะครับแล้วก็วันที่ 8 กรกฎาคมเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเข้าพักได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับเอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่เกิดขึ้นครับเพื่อจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนนะครับภาคเศรษฐกิจในท้องที่ที่จะรับนักท่องเที่ยวนั้นด้วยนะครับผมก็เป็นภาพประมาณแบบนี้นะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่2กันนิดนึงครับผมก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันครับในส่วนของราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงการคลังเรื่องการกู้เงินจากรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งมีรายละเอียดที่สำคัญนะครับในส่วนของข้อมูลนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลจาก Top News ด้วยนะที่สรุปแล้วก็รายงานข้อมูลกันนะครับในส่วนของเงินกู้สกุลเงินเยนดังกล่าวเนี่ยจำนวนนะครับ 50,000 ล้านเยนนะครับหรือเทียบเท่าประมาณนะครับ 13,432.35 ล้านบาทวงเล็บครับคำนวณตามอัตราแลกเปลี่ยนขายถัวเฉลี่ยของเงินบาทกับเงินเยนนะครับณวันลงนามในสัญญานะก็คือ 26.8647 บาทต่อ 100 เยนนะครับอายุเงินกู้เนี่ย15 ปีนะครับระยะปลอดการชำระคืนเงินต้นเนี่ยนะครับ4 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.01 ต่อปีครับกำหนดชำระปีละ 2 งวดโดยชำระนะครับในวันที่ 20 พฤษภาคมและก็วันที่ 20 พฤศจิกายนของแต่ละปีอัตราค่าธรรมเนียมการกู้นะครับร้อยละ 0.20 ของวงเงินกู้นะครับโดยต้องชำระภายใน 60 วัน หลังจากสัญญาเงินกู้มีผลบังคับใช้นะครับการกำหนดชำระคืนนะครับต้นเงินกู้ทุกวันที่ 20 พฤษภาคมครับแล้วก็วันที่ 20 พฤศจิกายนโดยชำระนะครับต้นเงินกู้งวดแรกในวันที่ 20 พฤษภาคม 2569 นะครับและชำระคืนต้นเงินกู้งวดสุดท้ายนะครับในวันที่ 20 พฤษภาคม 2580 นะครับเพื่อนำไปใช้จ่ายสำหรับแผนงานหรือว่าโครงการภายใต้พระราชกำหนดในอำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันครับหลังจากที่มีการกู้มาแล้วสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมในส่วนของการกู้เงินตัวนี้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจว่าทางด้านของกระทรวงการคลังรวมไปถึงทีมเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาจะมีการนำมาเพิ่มเติมในโครงการไหนช่วยเหลือประชาชนนะครับในโครงการใดอันนี้สำคัญนะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวงเงินดังกล่าวนี้จะถูกจัดสรรอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราติดตามข้อมูลกันเป็นระยะระยะไปนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่นำมาแบ่งปันกันในเรื่องที่2นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงเงินทุนแล้วกันนะสำหรับในส่วนของนะครับการกู้มาเนี่ยนะครับและที่สำคัญในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเขาจะมีโครงการอะไรมาสนับสนุนนะครับและก็ช่วยให้กับทางด้านของประชาชนที่รับผลกระทบนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องนะครับเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ก็ดีนะครับรวมไปถึงเรื่องภาคเศรษฐกิจของราคานะครับของแพงอย่างต่อเนื่องก็ดีนะครับหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่ามีโครงการไหนอย่างไรที่ช่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของประชาชนหรือว่าส่งเสริมให้กับประชาชนนั่นเองนะครับผมก็อัปเดตกันประมาณนี้2เรื่องสำคัญที่แบ่งปันนะครับผมเอาละถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสืบตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ